สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับการรีวิวเป็นรถกระบะกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้เปลี่ยนแนวนะคะ มาเป็นกระบะสี่ประตูนะคะ Isuzu All New นะคะ หนึ่งจุดเก้า เอส เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกได้เลยว่ารายละเอียดรถสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ได้รถน้องสภาพป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ สองหมื่น ต้นๆเท่านั้นนะคะคันนี้ได้เป็นสีขาวมาพร้อมแม็กแต่งนะคะ หนึ่งจุดเก้า เอส คันนี้ได้เป็นตัวเตี้ยนะคะ พร้อมแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ รายละเอียดรถนะคะ บอกได้เลยว่าคมชัดจริงๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นแคปได้เป็นตัวเตี้ยนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดภายในกันนิดหนึ่งนะคะ ภายในคันนี้ก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รายละเอียดภายในก็จะเป็นสีทูโทนนะคะ สีดำสลับกับสีเบจนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ไมล์วิ่งอยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่ง นะคะสำหรับคันนี้นะคะ รายละเอียดรถถือว่าสวยงามจริงๆนะคะ ได้รถปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รายละเอียดดูรายละเอียดรอบคันกันก่อนนะคะสำหรับ ISUZU ดแม็ก นะคะคันนี้ แม็กไลเนอร์นะคะ สวยๆเลย แม็กไลเนอร์ไม่ช้ำนะคะ ให้ดูกันแบบชัดๆเลย สีขาวเดิม สีประตู สนใจสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวมาพบกับห้องเครื่องของรถคันนี้กันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของห้องเครื่องของ ดีแม็ก สี่ประตูคันนี้กันบ้างนะคะ รายละเอียดรถนะคะ บอกได้เลยว่าสภาพห้องเครื่องนะคะ แห้งนะคะ ไม่มีเยิ้มแน่นอน เพจเดิมๆนะคะ รอยอาร์ตทุกอย่างนะคะ น็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ คันนี้ถือว่าได้รถรายละเอียดเดิมๆ สภาพเดิมนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าที่มีรายได้นะคะ คันนี้นะคะ ค่างวดผ่อนอยู่ที่ประมาณนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ค่างวดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป สามารถซื้อคนเดียวได้เลย สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าที่มีอาชีพตรวจสอบได้นะคะ สนใจก็สอบถามมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ แล้วมาพบกันที่เพชรยนต์ค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ